เปิ้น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 เอา อ๋อลืมไปอันนี้มันรถจักรยานไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ช่างหมูจะมาบอกอาการเสียของรถจักรยานครับ มีรถจักรยานอยู่เขาคันหนึ่งเก่าๆจะได้อาศัยไปซื้อของ ไปธุระไหนทางก็ไม่ไกล100 เมตร200 เมตรแต่ปั่นโคตรเหนื่อยเลยอ่ะ มันเป็นไงมันปั่นไม่ค่อยไปมันฝืดอ่ะ เนี่ยครับเดี๋ยววันนี้ช่างหมูจะลองมาบอกสาเหตุของจักรยานปั่นฝืดมันเป็นเพราะอะไร เนี่ยเก่าก็จริงแต่ถ้าบำรุงรักษาให้ดีมันก็จะปั่นได้ดีคล่องแต่นี่มันเป็นอะไรอ่ะปั่นฝืดฝืด เหนื่อยเหนื่อยมากๆลองตามไปดูครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไรครับ ก่อนอื่นมาดู มือเบรกก่อนครับ ว่าเบรกทำงานเป็นยังไงลองบีบเบรกดู ว่าสายเบรกตรงนี้มันสนิมขึ้นหรือเปล่ามันจะทำให้เบรกค้างหรือเปล่า เบรกดูอันนี้เบรกหน้านะครับเรามาดูไล่ดูล้อหน้าก่อน เบรกดูมันก็สายเบรกก็ทำงานคล่องครับยังลื่นอยู่ อันนี้เรามาดูยางเบรกดูยางเบรกเราก้มดูเบรกดิบีบไปอันนี้มันทาง มันทำงานได้ปกติมันห่างจากวงล้อมาดูข้างซ้ายมือที อ้าวอันนี้คือเบรกก้ามปูมันติดครับติดกับวงล้อ เนี่ยครับ เดี๋ยวลองหมุนล้อดูว่ามันใช่ไหมหรือล้อมันจะคด ยางเบรกมันติดอยู่อย่างนี้มันจะทำให้ล้อเนี่ย หมุนได้ช้าลงแล้วเวลาปั่นถึงจะฝืดเป็นสาเหตุหนึ่งอ้าว ยกรถขึ้นดูครับจับแฮนด์แล้วก็ยกข้างหน้าขึ้นแล้วหมุนดูอ้าวนี่นะ สาเหตุครับสาเหตุที่ทำไมเราปั่นไปแล้วมันฝืดมันเหนื่อยเหนื่อยมากๆปั่นไปไม่กี่ร้อยเมตรอย่างกับปั่นเป็น10 กิโลเลยเนี่ยครับ หมุนดูอ้าวมันนะ ถ้ายางเบรกมันไม่ติดมันจะหมุนได้คล่องหมุนได้เร็วได้มากกว่านี้อันนี้แสดงว่ามันติด ยางเบรกฝั่งนี้มันติดวิธีแก้ไข ก็เอา เบอร์10นะครับนี่ครับประแจแหวนเบอร์10แล้วก็ประแจแหวนเบอร์10เหมือนกัน2อัน จับข้างหน้า นะครับจับข้างหน้าตัวหนึ่ง แล้วก็มาหมุนคลาย น็อตตัวหลัง ตัวนี้นะครับตัวนี้ หมุนไว้ทางซ้ายมือ ข้างหน้านี่ก็ล็อกไว้ แล้วก็จับนี่โยกขึ้นมาข้างหน้า ดันให้ยางเบรกอันนี้มันห่างออกมา แล้วก็หมุนล็อก น็อตตัวข้างหลัง ลองเบรกดู มันยังไม่ได้ยังไม่ห่างออกมานะครับอันนี้น็อตนี้ขึ้นมานี่ เอาดันตรงนี้ดันไปให้สุดดันขึ้นข้างบนให้สุดเลย แล้วก็มาตัวท้ายนี่ก็ขันน็อตตัวท้าย ลองเบรกดูอีกทีอ้าวได้แล้วครับได้แล้ว มากไปหรือเปล่า กลายเป็นฝั่งนู้นติดแล้วก็กลับคืนมา อ้าวจวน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  อ้าวห่างกันอีกหน่อยนึง อ้าวได้แล้วครับคราวนี้ก็ตรงกันแล้ว นะครับตรงกันแล้ว ห่างจากวงล้อหน่อยนึง มองเห็นไหม ให้มันยางเบรกทั้งสองข้าง มันห่างจากวงล้อเท่าๆกัน ลองเบรกดู อันนี้ก็ได้แล้วแล้วก็ล็อก ตัวจับตัวนี้ไว้แล้วก็หมุนไปทางฝาให้แน่น ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ลองไปหมุนล้อดู ล้อคล่องแล้วครับ ล้อหมุนได้คล่องแล้ว เบรกดูสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้รถจักรยานฝืดปั่นแล้วฝืด คือเราต้องมาปรับที่ยางเบรกครับยางเบรกอาจจะสี ข้างใดข้างหนึ่ง จับกับวงล้อไม่เท่ากัน เราก็ปรับที่เบรกตัวนี้ครับ ปรับให้มันเท่ากัน เท่ากันแล้วสาเหตุที่หนึ่งแก้ไขปัญหาได้แล้ว ก็ล้อหลังก็เช่นเดียวกันครับ ทำแบบเหมือนล้อหน้า ลองเอียงหน่อยแล้วหมุนล้อหลังดู มันหมุนได้คล่องไหม ล้อหลังไม่มีปัญหาเกี่ยวกับยางเบรกติดล้อจึงหมุนได้คล่อง ถ้าเกิดมันติดก็ทำแบบข้างหน้าครับปรับยางเบรกให้มันตรงกัน ทั้งสองข้าง อีกปัญหาหนึ่งก็คือครับ ลองยกรถดูแล้วก็หมุนล้อดู ถ้าเกิดหมุนล้อแล้วล้อมันไม่ค่อยหมุน ลองมาหาสาเหตุที่ตัวจีครับตัวจีที่ว่าคอยบังคับลูกปืนให้หลวมหรือให้แน่น ตรงนี้ครับตรงจีตรงน็อตแกนหลัง อาจจะใช้ตัวที่ขันจีเนี่ยครับ ที่ขันจี หาซื้อได้ตามร้าน ใหญ่ๆแถววรจักรหรือไม่ก็ร้านซ่อมรถใหญ่ๆ อาจจะคลายจีออกมาให้มันหลวมนิดหน่อย เวลาเราหมุนแล้วมันฝืดแล้วก็คลายจีคลายน็อตตัวนี้ออกก่อน คลายน็อตนี้เบอร์15ประแจเบอร์15แล้วก็คลายน็อตล็อกตัวนี้ไปทางซ้ายมือแล้วก็ค่อย ขันจีออกมาหมุนทางซ้าย ให้มันบังคับลูกปืนให้หลวมขึ้นมันก็จะทำให้ล้อเนี่ยหมุนได้คล่อง อีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปั่นแล้วฝืด อาจจะเป็นสาเหตุจีบางร้านเขาก็จะไม่ล็อกมาพอไม่ล็อกมาแล้วเวลาขี่ ก็จีมันก็จะคับ แล้วก็จะทำให้ปั่นฝืด หรือไม่ก็ ถ้าปั่นแล้วมันฝืดไม่มากเราก็อาจจะหยอดน้ำมันบ้างที่ในลูกปืนนี้หยอดเข้าไปในนี้ แล้วก็หยอดเข้าไปข้างซ้ายมือนี้หยอดเข้าไปแต่ถ้าเป็นเบรกจานอย่าไปหยอด น้ำมันในเบรกจานจะทำให้เบรกจานเสียลื่นเบรกไม่อยู่ แต่ถ้าเป็นอันนี้เบรกก้ามปูเราก็หยอดได้หยอดใน ตรงฟรีอ่ะฟรีด้วยครับฟรีก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ปั่นแล้วฝืด เดี๋ยวให้ดูว่าหยอดตรงส่วนไหน เอาน้ำมันเนี่ยครับหยอดตรงฟรีอะครับ หยอดตรงฟรีตรงร่องฟรีตรงนี้ พอข้างในร่องฟรีตรงนี้จะมีลูกปืน มันก็เปลี่ยนเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เวลาปั่นแล้วมันปั่นฝืด เพราะส่วนนี้เวลาเราปั่นเดินหน้าไปแล้วฟรีก็จะหมุนไป จะมีลูกปืนอยู่ข้างในถ้าได้ลูกปืนได้มีน้ำมันบ้างก็จะทำให้ปั่นได้คล่องขึ้นนะครับ หยอดไปหมุนล้อไป แล้วก็กลับไปหยอดฝั่งนู้นอีกด้วยก็ได้ตรงฟรีร่องเดียวกันนะครับ ฝั่งนู้นก็มีลูกปืนฝั่งข้างใต้ก็มีลูกปืน แล้วก็หยอดตรง ลูกปืนของแกนกลางบ้างก็ได้ อาจจะช่วยทำให้ ล้อเนี่ยปั่นได้เร็วขึ้น หยอดไม่ต้องหยอดมากครับ แล้วพวกโซ่พวกนี้ครับได้หยอดน้ำมันบ้างก็ดี หยอดก็หยอดพอประมาณนะครับอย่าหยอดให้มันแฉะมากเกินไป ส่วนตรงแกนกลางตรงนี้ก็หยอดเหมือนกันครับ เราไม่ได้เอามาใส่จระบีมันจะยุ่งยากก็ ถ้าเรา ซ่อมเองได้ทำที่บ้านเองก็หาซื้อน้ำมันมาแล้วก็หยอดตรง แกนกลางเนี่ยครับบ้างทั้งสองฝั่งฝั่งนี้และฝั่งนู้นของใต้นั่น หยอดน้ำมันไปบ้างจะทำให้วิ่งได้ลื่นขึ้นคล่องขึ้น ล้อหน้านะครับ ลูกปืนล้อหน้าตรงนี้แล้วก็หยอดน้ำมันด้วยก็จะดี หยอดเข้าไปในนี้ทั้งสองฝั่ง เพื่อทำให้มันวิ่งได้ลื่นขึ้น นะครับ แล้วก็ดูวงล้อคดไหม วงล้อคดก็มี สาเหตุที่ทำให้เวลาปั่นแล้ว การเหวี่ยงของวงล้อ มันทำให้รถวิ่งแล้วมันไม่สะดวก โซ่ตึงโซ่หย่อนก็มีส่วน ตึงไปหย่อนไป ตึงไปก็ทำให้การวิ่งไม่คล่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นปรับตั้งโซ่อย่าให้ตึงมาก อย่าให้หย่อนมากให้พอดีพอดีคันนี้ถือว่าก็ใช้ได้ไม่ตึงไม่หย่อน ช่วงตึงก็มีช่วงหย่อนก็มี แล้วอีกสาเหตุนึงครับ คือยางไม่มีลมครับ ยางอ่อนยางแบน หมั่นเติมลมครับ ให้แข็งอยู่เสมอ ก็จะทำให้ปั่นได้คล่องตัวได้เร็วขึ้นครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์ชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe ช่างหมูด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ช่างหมูด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ